น้ำพริกหมูผัดน่ากินไหมทุกคน เป็นฝีมือของลูกสาวจ้าลูกสาวขับรถมา สี่สิบห้า นาทีกับ ห้าสิบ นาที
Bye, girls.
จ้าทุกคนวันนี้ทำขนมจีนรอลูกสาว
Bella's here.
จ้าทุกคนเบลลาเฮียลุงป๊อบบอกทำขนมจีนรอลูกสาวจ้าทุกคน ลูกสาวเขาบอกว่าจะมาอุตส่าห์ทำขนมจีนน้ำยา เอปลากระป๋องใส่ตีนไก่ให้ลูกสาวกินจ้ะทุกคนเป็นของชอบของลูกสาวเหมือนกันแหละจ้ะมาเบลลาเฮียที่ text you
I just saw her car.
เนี่ยอ๋อมาแล้ว
I don't need to text.
จ้ะ
Oh, welcome home.
Hello. Ah, I see food.
You gotta go out there. I can't go out there.
ดูโต๊ะอาหารเพิ่งกินจบยังไม่ได้เก็บกระดูกเลยจะเห็นไหม
It's horrible. It's horrible out there.
อันเนี้ย จะทำน้ำยาขนมจีนไว้ข้างนอก วันนี้ทำปลากระป๋องลุงป๊อปแกไม่ชอบกินปลากระป๋อง <laughs> ลุงป๊อปไม่ชอบกินปลากระป๋อง นี่ แต่อุ่นๆไว้นะเนี่ย น้ำยาปลากระป๋องกับไอ้นั่นจ้ะ ตีนไก่ของโปรดนี่ทำไม่เยอะหรอกจ้ะจ้ะผักกะหล่ำถั่วงอกใบโหระพาผักชี เส้นจะแห้งหมดแล้ว ไม่ได้เอาของมาปิดไว้จ้ะรถลูกสาวเพิ่งจะได้ทะเบียนก็ขับมาใส่ทะเบียนนะจ๊ะทะเบียนก็จะส่งมาที่ บ้าน
You know what I do? I pull this off. I don't use my car to advertise for the dealer. Any car, I always pull those off.
จ้ะได้ทะเบียนรถใหม่มาใส่ทะเบียนรถ
You can leave it on if you want. It's your call. It's your car.
ลุงป๊อปแกจะ take ดีออกเหรอ
อืม
จ้ะรถลูกสาวโชว์หน่อยโชว์หน่อยให้แม่โชว์หน่อยไหม
อืม
สีสวยเนาะ
อืม
มาสด้าสามโอ้ยล็อกเขาล็อกเขาไม่ให้แม่เข้า ไม่ขี้ฝุ่นเยอะ
ก็ไม่ได้ขับด้วยไง
น่ะ รถไปจอดไว้เฉยๆขี้ฝุ่นเกาะเต็มเลยดูสิ <laughs> เอามาใส่ทะเบียน รถคันนี้ซื้อมาในราคาหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะทุกคนก็รถปี สองพันสิบแปด เขาก็ใช้มาแล้วประมาณ เจ็ด ปี แปด ปี ก็แต่สภาพก็โอเคอยู่นะจ้ะเขาจะมีแผ่นกระดาษให้เวลาซื้อรถอะจนกว่าจะได้ป้ายทะเบียนแปะด้านหลัง ลูกสาวก็มากินตามเคยอร่อยไหมขนมจีนวันนี้ แม่ไม่ใส่ปลาร้าเยอะนะ ไม่ใส่นิดเดียว
ไปร้านเอเชียกันไหม
ไป
เออซื้อปลาร้า
ไปซื้อปลาร้าลูกสาวจะไปซื้อ ฮะ
ไปไหม
ไปก็ไปดิ นี่พวกเอ Asian sauce อันนี้ขวดเล็กสามดอลลาร์ ขวดใหญ่สี่ดอลลาร์ มีน้ำจิ้มพันท้ายที่หนูชอบใช่ไหมเบนทุกกี้
สึนามิอยู่ไหนเขามีสึนามิด้วยไหม
ไม่มีมั้ง
ไม่มีหรอก
อะไรก็ใช้ได้
หรือจะเอา
พี่ไม้ก็ได้เนี่ยไม้
พิมพ์ดี ไม้อร่อยไหม
ไม้อะไรเนี่ย ไม้โหนง
อันนี้หนมอุ้ย
อันนี้เขาขายเท่าไหร่เบน
อืม
ปกติเขาแปะนะ ทำไมเขาไม่แปะวะ นี่
อันนี้อู้สามเก้าเก้ามันแต่ก่อนแพงนะนางฟ้า
เอาดิ เอานางฟ้าไปก็ได้ ถ้าชอบ อันนั้นแม่
หรือจะเอาอีพิมพ์
ชอบไหมล่ะ
อ๋ออันนี้ไม้อีกไม้หนึ่งมันต่างกันยังไงวะ
ก็ไม่รู้ แบบนี้ก็เป็นขนมจีนนั่นแหละ กินได้ ถูกด้วยนะ หนึ่งเก้าเก้าเอง
มันไม่เอา
ไม่น่าหรอก จะไม่ซื้ออะไรเยอะ ไปซื้อน้ำปลาร้าจริงๆทุกคน อันนี้ห้าดอลลาร์ ห้าดอลลาร์เท่าไรเซนก็ไม่รู้ แล้วก็นี่จ้ะ ปลาร้าขี้นก ปลาร้าขี้นกก็อยู่ในถุง ซื้อจากอินเดีย สี่ลูกใหญ่ๆ ขามเปียก พวกเนี่ย เส้นขนมจีนหอม มาม่า อันนี้แหละ จะทำน้ำพริกหมู จะหั่นกระเทียมแล้วก็หั่นหอมกระเทียมแล้วก็จะไปปั่นรวมกันเลย รู้ใครใส่อะไรมั่งก็ใส่เท่าที่มีเนี่ยจะหอมกระเทียมตะไคร้ด้วย แล้วก็จะผัดรวมกัน ใส่พริกแห้ง อืม คงอร่อยน่าดูเลยเนาะน้ำพริกหมูวันนี้ ลูกสาวต้องการจะไปผัดนอกบ้านว่าจะใส่ปลาร้าด้วย <laughs> ผัดในบ้านใส่ปลาร้าไม่ได้ลุงป๊อปแกไม่ชอบกิน ฝรั่งบ้านนี้ไม่ชอบกินปลาร้าทุกคน แต่ถ้าเป็นใส่กับไอ้เนี่ยได้อยู่ แต่ถ้าผัดแล้วกลิ่นมันจะแรง เครื่องดูดก็ไม่นี่หรอกค่ะ มันก็มีกลิ่นอยู่ดีแหละ ทำนอกบ้านสบายใจกว่า พอไหม กระเทียมหอมเยอะนะเนี่ย กระเทียมหัวหนึ่ง พออยู่ ตะไคร้หน่อยหนึ่ง ได้อยู่เนาะ จ้ะ ปั่นหอมปั่นกระเทียม ตะไคร้ มีใบมะกรูดด้วยนะ แต่มันเป็นใบมะกรูดแห้งอะลูก <laughs> ใบมะกรูดก็ใส่ได้นะ ถ้าอยากใส่ กรอบแห้งเลย มันก็จะมีความหอม เอาปะ
ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้อง
เอา simple ไว้ก่อน
simple simple วางมีดหล่นนะ อ่ะหมูไปคั่วมันก็จะนี่แหละโขลกเป็นเม็ดแล้วแค่นี้พอปะ
พอแล้ว
หยาบหยาบฟันดีกันทั้งนั้นแหละวัยรุ่นไม่ใช่เหรอ
ไม่น้ำพริกมันต้องมีความมันต้องมี texture
เจ็กเจอร์เออว่าแล้ว <laughs> จ้ะแล้วก็เอาไปผัดแค่นั้นนะจ๊ะ แสบตาผัดไม่ได้ทุกคน ผัดไปร้องไห้ไป <laughs> ออกมาทำออกมาทำในที่เก็บของ จ้ะลูก เออเป็นไงเป็นไง มันไม่ได้เลยเหรอลูก
มันแสบตา
ออกมาทำมือ จ้ะครัวนอกบ้านของเรา
เออ
จ้าวันนี้ครัวนอกบ้านของเราภูมิใจเสนอน้ำพริกหมู ผัดผัดลูกไฟแรงแล้วสุดยอดแล้วสี่ร้อยละ ผัดให้มันหอม นานๆหน่อย อันนี้กระเทียมหอมตะไคร้ อีกก็ได้มั้งไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอกเออนั่นแหละ พอละ ก็คั่วพริกให้หอม ก็มีมีตำเม็ดผักชีกับพริกไทยดำใส่ไปด้วยจ้ะทุกคนจะเพิ่มความหอม เอา เหมือนจะไม่เผ็ดเลยอะ
ใส่พริกไทย
อีกอีกแม่ว่าต้องใส่อีก น้ำปลา น้ำปลาร้าด้วยนะ มีผงวิเศษ พอละ น้ำปลาร้า ถ้าไม่เผ็ดก็ใส่พริกเพิ่มเอากลัวมันจะเผ็ดเกิน
ลูก
<laughs> เขาอยากใส่น้ำปลาร้าก็ว่าแต่เข้าไป แล้วก็ลองชิมดูแล้วก็ปรุงเพิ่มเอาตาม ที่เราต้องการ
อืมหอม
หอมหอมแล้วใช่ไหม
อืม หอมนั่นน่ะ
หอม จ้ะเสร็จแล้วชิมแล้วอร่อยน้ำพริกหมูหน้าตาดูจ้ะทุกคน หมูซะเยอะใช่ โรยผักชีหน่อย แต่เขาจะแบ่งไปกินจ้ะ
There. Bye, girls.
โอเค
Okay, careful driving, of course.
ไปแล้วขนน้ำพริกไปไปหมดละ ไปแล้วขนน้ำพริกไปไปหมดแล้ว
Videotape that.